ตัวนู้นไม่กล้าออกมาเปียก
มา นะ เออคนร่วง
ขนกำลังร่วง
คนร่วงอ่ะ โอ้ลูก
วันนี้ได้ออกกรงกันตื่นเต้นใหญ่เลย
ไม่มีนมกินหรอก
ใบตองเจ็บหมดแล้วเป็นแผลหมดแล้วนั่น ต้องเสริมอาหารแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> กินกันเก่งเกิน
ร่วง ช่วงถ่ายคนไหม คนชอบขอดูแม่พันธุ์ตอน ท้องก็จะขี้เหร่ เพราะว่าขนร่วง
เอาตัวที่เหมือนแม่มาโชว์หน่อยสินั่นน่ะมีตัวเดียวนั่น รอบนี้มีแต่สีขาวเทาเยอะ เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อ้อนดีจังตัวตาเดียว อ้อนเหมือนแม่
โอ้ยวิ่งชนไม้เองนี่ ขี้อ้อนเหมือนแม่อ้อนแข่งกับแม่ใช่ไหมนี่
แม่
ฮะไปตอง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว หมีน้อยหมีน้อยน่ารัก เอาอีกตัวนึงไม่ยอมออกมาเหรอ
อืมตัวตัวเล็กไม่ยอมมา หูตั้งแต่น้อยทุกตัว
อืม
ต้องหู
ตั้งทุกตัวไอ้ยะอะไรเนี่ยอะไรฮะ ฮะมาอ้อนใกล้ๆเลยเหรอเปียกหมดแล้วทุกตัวเลย นั่นไงนั่นไง
ไปเราจะกินดิน
อ้อนนะไปเข้ากรงได้ยังเล่นพอยัง
เดี๋ยว เตรียมตัว
เล่นพอยังเรียกเรียกไปหน่อย
มา มา
เล่นพอยัง
เร็วมา มาเร็ว มา หัดเข้าคอกมา
ไปเรียกเข้าคอก
มาหัดเข้าบ้าน
ไปสินู่น อะไรอะไรไม่อุ้มหรอกโอ้ยวิ่ง
มา
วิ่งอะไรขนาดนั้น อะไรนี่มาอ้อนอะไรลูกไปทางนู้นไปทางนู้นไปเรียกเรียกดิ
มา มาหัดมาเร็วเออมา มา มา มา
จะเข้าไหมดูดิดูดิ
มา
ทองทองจัดการ จัดการน้องเร็วให้ไล่น้องเข้าคอก
เดี๋ยวจะไปเอาวัวต่อแล้ว
ดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนเหรอ
ได้อย่างเดียว
ไปเข้าคอกแล้วไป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 